น้องดิมขึ้นรถกอล์ฟคันนั้นอ่ะ
สวัสดีครับ
รถรถกอล์ฟคันจิ๋วๆอ่ะ
คลิปนี้พามาเที่ยวอ่างเก็บน้ำดอกกรายนะครับ
วันนี้มารับบรรยากาศที่อ่างดอกกรายครับนะโมอยู่ไสครับนะโมอยู่ไสสวัสดีครับก่อน
โม
สวัสดีครับมื้อนี้อยู่ไสครับ อยู่ไสครับอยู่
นะโมอยู่ไสครับ
อยู่อ่างดอกกรายครับไปไปย่างเล่นเลยครับ
ไปขี่รถกอล์ฟเหรอ
มาชมวิวริมอ่างเก็บน้ำกันครับ วันนี้ อยู่ที่จังหวัดระยองนะครับ
ระวังลื่นนะนะโมมันเปียก
ไป มันเปียกระวังนะ มันลื่น
เปียกเพราะว่าเขาลดต้นไม้ลื่นลูก
มันจัดสวนให้ชมครับ ด้านในเนี่ยครับ
สวยมาก
จับดีๆนะนะโมมันลื่นนะ ว้าว สวยจังเลย สวยปะครับนะโม ไป
บ่มีดอกไม้หลากหลาย
โอ้ เป็นกล้วยไม้ตัวนี้เนาะ
อืมกล้วยไม้สดสดของ
นี่ เป็นจัดกล้วยไม้ให้ชมครับในด้านในนะครับ
มีหลายพันธุ์
หลายพันหลายแบบเลยนะ สวยๆทั้งนั้นเลยโอ้ นี่ดอกอะไรเนี่ย
กล้วยไม้กล้วยไม้อันนี้ของแท้เลยเลยของแท้
จับดูของแท้หรือของปลอม
ของแท้สวยมาก
โอ้ ของแท้นะครับ มันเป็นของจำลองนะครับ
อ๋อดอกใหญ่ค่ะ
ไป ไปชมด้านนอกไป อีกมุมไป
สวยจังเลย
หลายมุมให้ชมเลยครับ เดินเบาๆนะครับ ดูด้วย ดูด้วย ระวังตก ไป
หนูไม่ชอบสีแดงเท่าไหร่
เอาเหยียบ เหยียบ เหยียบ เหยียบแล้วมือลอง เอามือลองตรงนั้น โอเค เยี่ยมเลย ไปพอ พอ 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 ไป เข้าไป
โมไปแล้วเนี่ย เกาะหลงภูเก็ตดอกหลง
ว้าว สวยจริงๆเลย อันนี้เป็นมุม ไม้ประดับ
น้อยมากเลย
ของอ่างดอกกรายนะครับ สวยมากๆเลย นักท่องเที่ยวเยอะแยะเลยนะโม
นักท่องเที่ยวเยอะแยะมาก
วิวเซลฟี่เยอะแยะเลย ไปนะโม เดินเลย นู่นทางออกครับ ไปไปที่ไปที่ไปจุดอื่นบ้าง ไปทางนี้ครับ เดินทางนี้
ไปทางนู้นน่ะ
ไปไปริม ไปริมอ่างดูสินะโม คนเยอะจังเลย
โอ้น้องอ้วนมากเลย
น้ำเยอะมากเลยนะโม
นั่งนั่ง นั่ง
เราไม่ได้พาหมูขี่สักรอบหนึ่ง
แซ่บบ่ครับ บอกท่านผู้ชมด้วย
แค่พับ
อ้าวสิจบคลิปแล้วครับ บ๊ายบายท่านผู้ชมนะ โอ้ยบอกได้ไหมล่ะ
บ้านน้ำครับ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ
โอ้แซ่บหลาย ไป ไปยังไป ไปครับ
หนู
คลิปนี้ก็ขอตัว
มาชมค่ะ
กลับบ้านกันแล้วครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเลยครับนะโมบ๊ายบาย บายครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย